มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนส่องโพสต์ชวนคิดของโบ หลังลือเลิกก๊อตจิรายุ ทำเอาแฟนคลับใจหายไม่น้อยนะคะ หลังมีข่าวลือว่าคู่รักมาราธอนก๊อตจิรายุ ตันตระกูล แล้วก็แฟนสาวโบเบญจวรรณออกอาการรักขมไม่หวานเหมือนเดิมซะแล้วค่ะ หลังฝ่ายหญิงลบภาพคู่ทิ้งนะคะ ในขณะที่ฝ่ายชายก็บอกลาโซเชียล โดยผู้จัดการส่วนตัวบอกกับสื่อดังว่าไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้สาวโบเอง ได้มีการหยิบเอาข้อความที่เกี่ยวกับชีวิตมาโพสต์อยู่บ่อยครั้งนะคะ รวมถึงล่าสุดที่เจ้าตัวระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลไทยไว้ว่า ชีวิตนั้นเรียบง่าย แต่เราต่างหากที่ทำให้มันซับซ้อนเอง พร้อมด้วยข้อความบอกว่า คำยืนยันเชิงบวกเพิ่มเติม เพื่อการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเองที่ไม่สมบูรณ์แบบ ฉันกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันรู้ ฉันเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ ฉันเปลี่ยนให้คนอื่นเป็นอย่างที่เขาเป็น ส่วนฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วที่จะปล่อยบาดแผลในวัยเด็กและก้าวสู่ความรัก ส่องโพสต์ชวนคิดของโบเบญจวรรณหลังลือเลิกกับก๊อตจิรายุค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ คงต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ